วันนี้นะครับผมจะมาสอนการเพิ่มดวงอาทิตย์ให้กับรูปภาพ นะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่โปรแกรมก่อนนะครับ เลือกรูป นะครับ รูปอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการที่จะตกแต่ง และเพิ่มสีแสงให้กับมัน เราก็เลือกรูปมารูปหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะได้รูปอันนี้ มาใช่ไหมครับ เราก็ ไปที่ Filter นะครับ Render นะครับ Lens Share แล้วก็ได้อย่างนี้มานะครับ แล้วก็ปรับความ เล็กใหญ่ของ แสงอาทิตย์ที่เราจะทำนะครับ นี่นะครับกดโอเคนะครับ แต่ได้รูปมามันยังไม่ สวยเท่าไหร่ แล้วก็ไปตกแต่งสีแสงเพิ่มนะครับ ไปที่ Image นะครับ Adjustment Hue Saturation นะครับ แล้วเราก็ จะได้อย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ปรับ แสงของดวงอาทิตย์นะครับ ตัวแรก ตัว 2 ก็ สีของดวงอาทิตย์นะครับ ตัว 3 ก็ความเข้มของภาพนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ